ย ครับ ชุดน้องพิงค์เหมาะกับงานครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานไปบิ๊กเม n เทนมา เขาใหญ่มันใหญ่มากไงไปเล่นชุดไหนก็กลับมาชุดนั้น เหมือนอยู่ในกลางป่าเลยทีเดียว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นึกว่ามางาน gala dinner นะครับ
ใช่ค่ะพี่มา True Vision จะเบาได้ยังไงคะเรามัน
อ๋อโอเคครับ
ระดับ High Class กันเลยทีเดียว
ดีมากค่ะน้องคะ
ขอบคุณครับที่พูดแล้วทำให้พี่กับกรีนรู้สึกว่า <laughs> พี่แต่งตัวผิดไปหน่อย
ไม่พูดเล่นไง ไม่อันนี้เขาก็ดู โอ้โหด็อกเตอร์มาตินมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ
เอาละค่ะ
มาน้องกรีนค่ะ
ท่านต่อไปเลยค่ะน้องกรีนคะ
ค่ะ
หนึ่งท่านที่เห็นแล้วอยากมอบโชคให้ค่ะเลือกได้เลยค่ะ
มาไหมคะ ใครอยากจะได้โชคกับกรีนบ้างไหมคะ ไม่เอาแฟนคลับอะไม่เอาละกลุ่มเนี้ย
หนึ่งท่านค่ะ
<laughs> บ่อยแล้วให้คนอื่นเขาบ้างอะไรบ้าง
นี่ไงนี่ไงคนหัวฟูเนี่ย
ฮะ <laughs> พี่เขาเป็นทีมงานชอบ
เอาเหรอเอาเหรอไม่ได้เหรอ
เอาเด็กๆไหมคะ น้องหนูคนนั้นไหม
คนไหนดีคะ เยาวชนของชาติด้านนู้นเลยค่ะ
อืม
มาไหมมาไหมมาไหม
เรียนเชิญเลยนะคะจับรางวัลขึ้นมาเปิดออกมาต้องได้คำว่า True Vision เอชดีค่ะ
เอ๊ะมาจับรางวัลกันเร็วมาเร็วอ่ะ
เจ้าหน้าที่ของเรานะคะเชิญน้องขึ้นมาปุ๊บตัวลอยเลยนะคะ
จับให้ได้ทรูวิชั่นเลยนะหนู ควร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 เข้าไปเลยค่ะ
รอบนี้เป็นรอบแรกก่อนแล้วก็ในรอบหน้านะคะเราจะมีกิจกรรมมีเกมของรางวัลมากมายที่ให้ทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้แล้วอ่ะอย่าเพิ่งไปนะคะไหนมาดูฮู้ฮู้ฮู้
ยังนะคะขณะนี้มาแล้ว
ตื่นเต้น
มีกระดาษอยู่ข้างใน
ตื่นเต้นเกินไป
ณจุดนี้และเปิดออกมาเป็นเป็นตัวการ์ตูนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ของรางวัลปลอบใจกันไปนะคะ
โถ อ่าได้รางวัลปลอบใจนะคะ
แอบมีลุ้นนิดนึง
ถึงจุดนี้เราเริ่มสงสัยครับว่าข้างในเนี่ยมีคำว่า
ค่ะอันนี้กันมา
True Vision จริงๆหรือเปล่า
จริงๆแล้วพี่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าใส่ไปแล้วนะคะ
นั่นสิ
ใส่ไปแล้วนะครับ
คือ confirm ว่ามีแน่ๆนะครับ
ครับ
เชิญค่ะนะคะด้านนี้ปากกาอยู่นี่เลยนะคะ
ไม่งั้นอาจเกิดการฟ้องร้องจากผู้บริโภคได้
อันแรกว่างเปล่าอันสองมีโฟม
นะครับ
อันสามมีการ์ตูน
อ่าอันที่สี่จะเป็นยังไงเราต้องมาดูกันนะครับ
อันที่สี่จะมีอะไรครับ มีนะ confirm ว่ามี
ถ้ามีแบงค์พันพับไว้ไหมคะ
รับครับ
นะคะแล้วก็ให้น้องกรีนมอบให้นะคะ เอาละค่ะ สุภาพบุรุษท่านสุดท้ายนะ
ครับเลือกครับ
โหเลือกยากนะครับเรามีเรียกได้ว่าแคนดิเดตนับล้านนะครับตอนนี้ เราขอพี่เสื้อเขียวที่ถ่ายรูปอยู่แล้วกันครับขอเชิญครับพี่ครับ
เชิญเลยค่ะ คุณพี่แอบมีรอยยิ้มกรุ้มกริ่มด้วยนะคะด้านนี้จับรางวัลได้เลยค่ะ
เราเชื่อว่า รูปพรรณสันฐานของเธอน่าจะทำให้เธอได้รับโชคที่ยิ่งใหญ่ได้
ครับ
นะครับ โอ้ยแค่สีก็บอกแล้วสีชมพูนะมีแนว
แล้ว
เรียกว่าโชคสองชั้น
โน้ม
อะไรคะ
นะครับ
มีรอยยิ้มปริศนาด้วยนะคะและ
มีรอยยิ้มปริศนา
ไม่มีอะไรเลยนะคะด้านนี้แต่เป็นของรางวัลนะคะปลอบใจกันให้แล้วก็พร้อมทั้งลายเซ็นของน้องอิดนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งว่ารอบนี้นะเราให้โชว์ตัวกันก่อน
ครับ
รอบหน้านะคะเดี๋ยวนักล่าฝันทุกท่านจะเข้าไปแล้วก็ไปวิดพื้นนะคะให้หัวใจสูบฉีดมากยิ่งขึ้น
โอเค ได้ครับ
แล้วก็มาเจอกับเกมของเราในรอบหน้าค่ะ
ครับ ขอย้ำว่าเราไม่ได้หลอกนะฮะ มีจริงๆ
มีจริงๆไม่ได้โกหก
จริงๆค่ะ
<laughs> รอบหน้าพบกันใหม่ตอนกี่โมงฮะ
รอบหน้าในช่วงเวลากี่โมงคะ ในรอบเวลานะคะกี่โมงกี่กี่โมงสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นก็คือรอบของสี่โมงห้าสิบนั่นเอง
สิบหกนาฬิกาค่ะ
สี่โมงห้าสิบเจอกันอีกทีหนึ่ง
นะคะท่านไหนที่อยากร่วมสนุกค่ะย้ำกันว่าในรอบหน้านั้นเราจะมีเกมให้คุณได้ร่วมสนุกกันเป็นเกมพิเศษของรางวัลก็จะพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราให้นะคะน้องๆทุกคนเนี่ยให้นะคะ เรียกว่าส่งรอยยิ้มให้กับทุกท่านก่อนในรอบนี้เพื่อให้นะส่ง eye contact ว่ารอบหน้าต้องกลับมาเจอกันนะ นะคะส่งสายตาปิ๊งปิ๊งกันก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะค่ะเราเชิญชวนให้เขามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรารอบหน้ากันดีกว่า
ก็สำหรับรอบหน้านะครับเวลาสี่โมงนะครับห้าสิบนาทีนะครับวันนี้พวกเรานะฮะทั้งสี่คนเนี่ยจะยืนรออยู่ตรงนี้นะครับมาร่วมเล่นเกมนะครับร่วมสนุกกันรับรองว่าของรางวัลเนี่ยมีมากมายนะครับอย่างรางวัลใหญ่เนี่ยรอรับได้เลยนะฮะมีแจกแน่นอนเมื่อวานนี้เขาก็แจกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่ามีเพื่อนๆเอฟมาเหมือนกันนะฮะอย่าลืมนะครับใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับบูธทรูวิชั่นนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ค่ะเดินดูแล้วนะคะอาจจะ ไงนะเขาเรียกว่าดูพริตตี้เพลินๆละมาออกกำลังกายนิดนึงนะคะเดี๋ยวได้ไปฟิตต่อกันได้ค่ะ
เพราะว่าที่นี่พริตตี้ก็ไม่แพ้ที่อื่นครับ
ค่ะ ค่ะ
confirm ฮะ
หมายถึงอายุหรือว่าน้ำหนักคะ
ยิ้มอย่าง <laughs>
ฮะ ทุกอย่างครับ
ขอบคุณค่ะพี่ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะ
โดยรวมฮะ อ่ะอย่าลืมนะครับพบกันรอบหน้านะครับสี่โมงห้าสิบนาทีนะครับ
ครับผมได้ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆทุกคนนะคะไปพักผ่อนด้านหลังเวทีกันก่อนเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะอย่างที่น้องๆทุกคนได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าในรอบหน้าในรอบเวลาของนะคะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีหรือว่ารอบเวลา สี่โมงห้าสิบค่ะเราจะมีกิจกรรมดีๆบนเวทีแห่งนี้กันท่าน